Bass in your face.
What the hell is going on down there?
เขาจะเร็วมากเลยนะคะ กำลังตามอยู่นะคะ
มีลึกไม่ตื่น
ตื้นเนาะ
แต่คนไม่ยำคนมันกวนมันจะลึกอย่างนี้เร็ว
อ๋อ
ต้องค่อย
นี่นะ ได้มาแล้วนะคะ ขอดูนะคะพี่ นี่นะคะ ไปใส่กระป๋องให้พี่เขากัน นี่นะคะก็จะได้มาพอสมควรแล้วนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ ต้องดักเขาเอาไว้ก่อนนะคะ ยาวมากเลยค่ะตัวนี้ อันนี้เรียกอะไรครับพี่ นี่นะคะ เจออีกแล้วนะคะ เก่งมากเลย ได้แล้วนะคะ ออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นนักล่าตัวเพียงนะคะ ต้องอาศัยความชำนาญนะคะท่านผู้ชม
ให้แห้งกว่านี้
พี่เขาก็จะดูรูนะคะ นี่นะพี่ก็เจอแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ตัวยาวมาก อีกตัวแล้วนะคะ
ลิ้นมีบางคนเนี่ย คนเนี่ย ยังไม่แห้งก็จะมีเปิดเนี่ย
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวตะกี้นี้นะคะท่านผู้ชม
ทันไหม ทัน
พี่เขาเร็วมากเลยนะ
ทันไม่ทัน
ไปแล้วนะตัวรู้ตะกี้นี่หนีเร็วมาก
แห้ง
เริ่มไปแล้วนะ ว้าว เห็นลักษณะของเขาไหมคะท่านผู้ชม นี่ตัวนี้เขาจะ สีชมพูชมพู นี่นะพี่เขาโยนมาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยว สามตัวเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวไปสัวไปเก็บใส่กระป๋องให้พี่เขาก่อน นี่ฮะ ได้หลายตัวเลยนะคะ เดี๋ยวป้าสุจะล้างน้ำให้ดูชัดๆนะคะ ตัวเขาจะแข็งแล้วนะคะเริ่มแข็งแล้ว นี่นะคะ จะเป็นลักษณะของเขา นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นผิวสัมผัสของเขานะ นี่นะคะ ไปค่ะ กระป๋องตามพี่เข้าไป ได้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูของพี่คนนี้ค่ะ พี่คนนี้ได้สองสามตัวนะคะ ป้าสุจะเดินตามหลังพี่เขานะคะเดินนำหน้าไม่ได้นะคะเพราะกลัวจะไปเหยียบเอา รูเขาแล้วก็จะปิดใช่ไหมคะพี่
ไม่พิมพ์ว่าตัวอะไร ป้าเขารู้ว่าตัวอะไร
เขาไม่รู้
พิมพ์ไปไอ้นั่นดิพิมพ์ว่าเพียงทรายอ่ะ
เพียงสา บางคน ดูไปกรีดไป เนี่ย
มันแห้งน้ำนี่แห้งบนเนี่ยแห้งขาวอ่ะ
รูเขาเป็นแบบไหนครับพี่
มันจะเป็นรอยแล้วก็มีรูคล้ายๆนะ เป็นรอยแบบถากมัน แล้วก็มีรูอยู่ตรงนี้
อ๋อ
และนี่ไม่มั่นใจคิดว่าใช่แหละ นี่ก็ไม่มั่นใจ มันจะเป็นรอย
ส่วนน้ำลงยังไม่สุด
เมื่อวานน่ะเยอะ
โอ้
และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็จะลาไปด้วย
เพียงทราย
ภาพบรรยากาศการถ่ายทำระหว่างทางที่ป้าสุถ่ายนะคะ
เนาะรับก่อน สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะประสูตรเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะพาไป กำลังนับเหรียญจ่ายน้องก็อยู่ ครบแล้วนะ ไป ไปเที่ยวกันเรา